ในยุคที่สินค้าราคาสูงและค่าน้ำมันแพง เนื้อหมูราคาสูงจนต้องหันมากินเนื้อจระเข้ ค่าน้ำมันที่ควรลดแต่ราคากลับพุ่งสูงขึ้นทุกวินาที เพราะฉะนั้นในยุคสมัยที่สินค้าราคาแพงแบบนี้ สิ่งเดียวเท่านั้นที่ไม่มีทางราคาเพิ่มขึ้นเด็ดขาด ใช่ครับผม สิ่งที่ผมกำลังจะพูดนั่นก็คือ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไร ผมขอให้พวกคุณกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ใช่ครับผม สิ่งที่ผมจะพูดนั่นก็คือมาม่า ถูกต้องครับผม อาหารสำเร็จรูปที่เป็นเส้น โอเคเนาะ โดยวันนี้เราก็จะมา ผมสงสัยเว้ย ว่าในหมู่ที่แบบของอาหารพวกกึ่งสำเร็จรูปทั้งหมดเนี่ย ใช่ไหม มันอันไหนคือมันอร่อยสุด มันเลยทำให้ผมรู้สึกสงสัยว่า รสชาติหรือแบรนด์อันไหนที่มันอร่อย ถูกต้องครับผม ผมได้ไปซื้อมา และกำลังจะเอามาลองกินเนาะ โดย 2 แบรนด์วันนี้ ผมถือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมาก เขาบอกว่าแบรนด์นี้อร่อยมากๆ ซึ่งเราเองก็ไม่เคยลองสักครั้ง ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาลอง ใช่ครับผม วันนี้มี 2 แบรนด์ก็คือยำยำ แล้วก็นิชชิน คุณอาจจะสงสัยว่าไอคอนเทนต์นี้มันขยะไหม ถูกต้องครับผม มันขยะมาก แต่นั่นก็เพื่อตัวของผมเอง ผมก็แค่สงสัยแบบเนาะ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าผมไม่ได้กินแบบใส่น้ำหรือต้มเนาะ ผมจะกินแบบแห้ง เพราะว่าอะไร ขี้เกียจเท แค่นั้นแหละ นั่นแหละคือเหตุผล โอเค ก็แกะมาละ เนาะ โดยแบ่งออกเป็น2ถ้วย อันนี้ก็เป็นของยำยำ อันนี้เป็นของนิชชินเนาะ แล้วมาพูดถึงว่าไอ้พวกเส้นกับไอ้พวกอันเนี้ย ความต่างกันน่ะ มาดูก่อน อันนี้ยังไม่ได้ลวก ยังไม่ได้ทำหาอะไรทั้งนั้น เพิ่งแกะออกจากถุง ตอนแกะออกมาของนิชชินน่ะ กลิ่นมันเตะจมูกมาก หอมมาก เนาะ มันหอมเครื่องปรุง ที่ไม่รู้มันอยู่ในเส้นนั่นแหละ มันคงผสมมาจากในเส้นนั่นแหละ ถือว่าหอม ถือว่าแปลกใหม่มากของนิชชินน่ะ ถือว่าแปลกใหม่ แต่ไอเนี้ยนะก็เข้าใจแหละว่าเป็นคอนเซปต์ของมาม่าอะไรพวกนี้ของยำยำอะไรพวกนี้เนาะ มันก็คือแบบมันก็ไม่ได้หอมอะไรนักหนา มันก็ได้กินได้แค่กลิ่นแป้งอ่ะ มันได้แค่กลิ่นแป้งเลยเนาะ ล่ะ แต่ราคาเท่ากันนะไอ้2อันเนี้ย ซองละ10 บาทเท่ากันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปต้มแล้วมานั่งกินกัน เนาะหลังจากต้มอะไรเสร็จละคลุกคลุกคลุกอะไรเสร็จแล้วเนาะของไอ้พวกอันเนี้ยดูดิอันนี้ของมาม่า เนาะ ดูสีแค่สีน้ำอันนี้ของมันอ่ะอันนี้ก็เข้มกว่าละแต่ว่าของนิชชินอ่ะ ไม่มีเลยความแห้งก็คือแบบ ไม่รู้สิผมอาจจะเผลอใส่น้ำเยอะลงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะจริงแห้งมันก็ต้องแห้งแบบแห้งไปเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเรามากินมาเอารสชาติดีกว่าเนาะ สองถ้วยนี้กินคนเดียว มาเริ่มเลย let's go แล้วเรามาชิมของไอ้ยำๆก่อนเนาะ เชี่ย รสต้มยำกุ้ง อย่างแรก เพราะว่าเส้นมันด้วย ดูดิเส้นเป็นเส้นใหญ่ เนาะเคี้ยวแล้วมันก็แบบหนุบหนุบหนุบ มันเผ็ดมันหอมตัวของเครื่องแกงของมันอะ มันเป็นแบบของต้มยำอะไรพวกนี้มา ทีนี้มาลองอันที่อยากลองมานานละก็คือของนิชชินเราอยากรู้ว่าของนิชชินเป็นอะไร ผมบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปเนี่ยผมไม่ได้กินตามยูทูบเบอร์หรือตามอะไรใครนะอันนี้แค่ความสงสัยของตัวผมเองเนาะ มานี่ของนิชชิน เออว่ะ ของนิชชิน <coughs> ของนิชชินมันล้ำกว่าว่ะ คือกินเข้าไปอ่ะใช่ไหม พอเส้นของมันถึงลิ้นอ่ะ ตัวของเครื่องแกงมันก็ส่งกลิ่นเลยเออว่ะเจ๋งดีว่ะ เออว่ะเจ๋งดีว่ะ เนาะ โอเคก็ รู้ละ มันก็ดีถ้าเท่ากันแต่ว่าถ้าเรื่องกลิ่นเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมให้นิชชินนะพวกเรื่องกลิ่นเรื่อง มีเรื่องอะไรอีกวะนอกจากเรื่องกลิ่น เส้นอ่ะเส้นถ้ารู้สึกว่าเส้นของไอเนี่ยนุ่มกว่า ของไอเส้นใหญ่เนี่ย เนาะ แต่ถามว่าจะเปลี่ยนมากินไหม ไม่น่าจะยังไม่เปลี่ยนก็คงยังกินแบบผสมไปเรื่อยไปมาอะไรนี้ดูเนาะเราไม่ตายตัวอยู่ละ เราไม่เลือกแบรนด์ เนาะ แต่ว่าอร่อยจริงนะของนิชินน่ะอร่อยแต่อันเนี้ยก็อร่อยเหมือนกัน เนาะแต่ว่ามันมีความเจ๋งในของมันในที่แบบต่างกันออกไปเนาะ มา ก็ไม่มีอะไรละ กินให้มันหมดๆดีกว่า พวกคุณก็ดูต่อได้นะถือว่าเป็นคลิป ASMR ไปด้วยเลยแล้วกัน เพราะว่าผม ขี้เกียจทำหลายคลิป เป็นที่น่าสนใจเลยนะ คลิป ASMR ยิ่งเป็นแบบแห้งอ่ะสบายมาก เพราะว่าแบบแห้งอ่ะ มันไม่ต้องเทน้ำเนี่ยคือสิ่งที่เจ๋งที่สุด คือผมไม่ชอบกินที่มันแบบมีน้ำอ่ะขี้เกียจเท ไม่ได้ต้องกินสลับกันต้องกินสลับกันจะกินแต่ของนิชินอย่างเดียวไม่ได้ พวกคุณกินอะไรกันยัง ถ้ายังไม่ได้กินเอามากินกับผมก็ได้นะ เราไม่รีบเราไม่รีบ คลิปมันจะยาวไปกี่นาทีเราก็ไม่รู้ ใครสน เรามากินข้าวเรามากินอะไรอย่างนี้ไปด้วยกันดีกว่า ถ้าเรื่องกลิ่นเรื่องเครื่องเทศอะไรนะผมให้นิชินแต่ว่าเรื่องเส้นอ่ะผมให้ยำยำ <coughs> เพราะผมชอบอะไรที่มันเป็นเส้นใหญ่ๆอ่ะ เวลากินแล้วมันหนุบหนับดี พวกเส้นเล็กอ่ะกินเหมือนกินเข้าไปแล้วมันละลายละลายลิ้นแล้วมันก็แบบหายไปเลยแล้วแบบกูกินเข้าไปแล้วเหรอวะ อร่อยวะ นี่ก็คือมีแค่เนี้ย ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยจริงๆปกติผมกินก็จะใส่ผักใส่ไข่อะไรลงไปด้วยเนาะแต่วันนี้ไข่กับผักหมด ยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็เลยแบบ กูหิวว่ะ ก็เลยแบบ จะทำอะไรดีอ๋อเข้าเซเว่น มาต่อ เออว่ะพอมากินคนเดียวแล้วมันเหงาจังวะ เอ้ยผมไม่ได้กินคนเดียวพวกคุณก็เปิดขึ้นมาเปิดข้าวเปิด อะไรก็ได้ขึ้นมาดูเนาะหรือว่าดูคลิปผมก็ได้กินข้าวไปด้วยกัน มาของนิชินต่อ เสื้อ กัดใส่กระพุ้งแก้ม เพื่ออะไร แต่ในหมู่พวกแบบ พวกแห้งด้วยกันเนี่ย ไอแบรนด์นึงอะที่ผมแบบกินครั้งเดียวกูพอละกูไม่เอาละมึงจะไม่ได้เงินจากตุกูอีก ไอแบรนด์ที่มันเป็นไก่น่ะ <coughs> ไอแบรนด์ที่มันเป็นรูปไก่น่ะ ไอมาม่าเผ็ดเกาหลีน่ะไอแบรนด์นั้นน่ะผมเข็ดจริงๆไม่เอาสองคำกูนั่งเป็น20 นาทีเลยกว่าจะหายเผ็ด ไอชิมหาย กินเป็นวันน่ะบอกเลยวันนั้นน่ะ มาม่าหาอะไรก็ไม่รู้ กินทีเป็นวัน เชื่อ ผมสงสัยอ่ะ คุณจะเข้ามาดูอะไรกันวะถามจริง ที่มึงแดกมาม่า หมด เหงื่อท่วมหน้าไปหมด เนาะ ก็คือผมบอกละ ว่าผมไม่ได้กินตามใคร เดี๋ยวว่าทุกอันอะ มันมีดีและข้อเสียของมันต่างกันทั้งคู่เลย เนาะอันนี้ก็ดีอย่างอันนั้นก็ดีอย่างอันแต่นี้ก็เสียของอันนี้อันนี้ก็มีข้อเสียของอันนี้ เนาะ แต่จริงๆนะ มาม่าก็ไม่ควรบริโภคเยอะเพราะว่าอะไรผงชูรสมันเยอะ นั่นแหละคือหาสาเหตุหลักๆเลย ดังนั้นถ้าคุณมีอย่างอื่นกินอ่ะก็กินอย่างอื่นไปเถอะ แต่ไอ้พวกเนี้ย จริงๆอ่ะผมว่ามาม่า มันไม่ควรกินเพียวๆแบบที่ผมทำเนี่ย มันควรใส่ผักใส่ไก่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้โภชนาการมันครบ ฮะอีกสักพักกูคงท้องเสียละ เพราะว่า ตอนเนี้ย เหงื่อกูไหลขนาดนี้ละ โอเค เผ็ดเว้ย เหมือนที่บอกเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะโอเคแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย